ช่วงเพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
อุ้ยคุณพลอยค่ะดูสิมีเกษตรกรเขาส่งรูปมาค่ะว่า ยางพาราที่เขาปลูกเนี่ยเป็นหน้ายางตายนึ่งแล้วแบบนี้มันจะมีน้ำยางให้เรากรีดขายได้ไหมคะเนี่ย
อืมหลักๆแล้วอะค่ะจะเกิดจากที่ว่าสวนยางของเราไม่ได้รับการดูแล
ค่ะ
อาจจะแบบไม่ได้มีการเพิ่มธาตุอาหารให้เขาอะค่ะแล้วก็อาจจะปล่อยให้แบบพื้นที่รกร้างอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันเนาะหรือใส่ปุ๋ยไม่เหมาะกับสภาพดินอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเราอาจจะไม่ทราบเนาะว่าดินของเราเนี่ยมีสภาพเป็นกรดหรือเป็นด่างอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะคะแต่ถ้าหากกรณีเราเป็นแบบดินกรดเกินไปแล้วเราดันไปใส่ปุ๋ยที่มีความเป็นกรดอีก
อืม ค่ะ
ดินก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
กรดเยอะไปอีกค่ะ
ใช่พอมันกรดมากไปต้นยางเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะอีกสาเหตุหนึ่งค่ะคุณกิฟต์ก็คือเป็นเรื่องของการกรีดการกรีดยางเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าอาจจะกรีดยางไม่ถูกต้อง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามีวิธีอ่าเขาเรียกว่ามีวิธีการกรีดที่ไม่ถูกต้องหรือว่ากรีดน้ำยางบ่อยจนเกินไป
ค่ะ อื
อ่าหรือภายในท่อน้ำยางเนี่ยภายในต้นนะเนาะ
ม ค่ะ
มันแบบอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะโอ้โฮแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะลามไปทั่วต้นได้ไหมคะไอ้หน้ายางตายนึ่งเนี่ย
อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราสังเกตอาการกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
สำหรับอาการนะคะน้ำยางที่แบบเรากรีดได้ออกมาเนี่ยจะสังเกตง่ายๆคือจะมีการจับตัวกันมากกว่าปกติหมายถึงว่ามันดูแบบจับตัวกันเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากเลยอ่ะแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
น้ำยางที่เราได้อะ มันมีปริมาณที่มากกว่าปกติ
อุ๊ย
ด้วยแต่
ไม่ดีเหรอคะ
ปริมาณน้ำยางไงคะหมายถึงว่าปริมาณน้ำยางแบบเปอร์เซ็นต์ข้างในอ่ะ
ค่ะ
มันต่ำแสดงว่ามันไม่ดี
คือน้ำยางมากก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำนั่นเอง
ใช
โอ่
มัน้ก็เลยถือว่าไม่ใช่แล้วอ่าอันนี้ก็คือไม่ใช่แล้วนะคะ
ย ก็ถือว่าเป็นน้ำยางที่ไม่มีคุณภาพนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมีน้ำออกมาก็จริงแต่ข้างในน้ำยางของเราจะมีเนื้อยางใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งพอเนื้อยางมันต่ำเนี่ยก็คือเหมือนมันไม่ได้คุณภาพ
ค่ะ
อืมแล้วทีเนี้ยมีอีกอาการหนึ่งคือเปลือกมันจะแห้ง
อ
อื
ื
ม
ม
ซึ่งอ่าอาการเหมือนเปลือกแห้งเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเหนือรอยที่เรากรีดค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ
ใช่ก็จะเอ่อเป็นประมาณนี้แต่พอเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยเปลือกก็จะเหมือนมีอาการแบบพุพองเปลือกแตกๆเออ
โอ้ ย เหมือนผิวหนังคนเราเวลาเป็นแผลโดนมีดบาดเกิดคีรอยด์ขึ้นมา
อาใช่คล้ายๆกันค่ะแต่ที่คุณกิฟต์ถามเมื่อกี้ว่ามันไปลามแบบทั้งต้นไหมจริงๆอันเนี้ยจะลามแค่เฉพาะในหน้า
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่กรีด แต่มันจะแบบไม่ได้ลามไปส่วนอื่นถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการกรีดนั่นเองค่ะ หลักๆแล้วอะแน่นอนประจำเลยคุณกิฟต์ตรวจแปลง
ค่ะ
ตรวจแปลงให้บ่อยหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมีวิธีการแก้
ค่ะ
ซึ่งวิธีการแก้เบื้องต้นนะคะ ก็จะต้องทำร่องแยกส่วนจากที่เป็นโรคอะค่ะ เหมือนออกจากกันเหมือนแบบว่ามีร่องแบบขั้นกลางเขาไม่ให้แบบ
ค่ะ ก็คือประกาศอาณาเขตไว้หน่อยว่าส่วนเนี้ยคือส่วนที่เป็นหน้ายางตายนึ่งละ
ถูกต้อง
ก็อุ๊ยอันนี้อย่าไปยุ่ง อย่าเพิ่งไปยุ่งค่ะ ไปกรีดส่วนที่ยังไม่เป็นโรคถูกไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ซึ่ง เอ่อ การที่แบ่งส่วนอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการแบบทำให้พืชเข้าใจว่า เฮ้ย อันนี้เหมือนเราแบ่งอาณาเขตกันนะ
ค่ะ
อ่า อีกส่วนหนึ่งที่เคสที่บอกไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการไม่ได้มีการบำรุงหรือดูแลมาเนาะ อาจจะต้องมีการเพิ่มธาตุอาหารให้เขา
ค่ะ
โอ้ นี่เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะ การใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่ให้ตรงเวลาตามเวลาของเขา
อื ม
รวมไปถึงควรจะใส่ให้ตรงกับสภาพดิน เพิ่มจุลินทรีย์ดินให้เขานะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นความรู้ดีๆนะคะสำหรับการดูแลยางพาราไม่ให้มีหน้ายางตายนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากได้ยางพาราน้ำเยอะกรีดง่าย เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้การทำการเกษตรนั้นเป็นเรื่องง่ายแล้วนะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เพียว สินค้ายอดนิยม ยืนหนึ่งเรื่องเกษตรค่ะ หมดปัญหาโรคแมลง ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุน ที่สำคัญผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพียวมีคำตอบ